สวัสดียามบ่ายแก่ๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวห้าโมงลูกก็จะต้องกลับค่ายแล้วค่ะ ตอนนี้เวลานี้ สิบห้าสี่สิบสองแล้วค่ะ สามโมงสี่สิบสองจะสี่โมง เดี๋ยวห้าโมงลูกก็กลับค่ายแล้วค่ะ <laughs> ค่ายก็ตรงนี้เองค่ะ ขับรถจากนี่ไปไม่ถึง สิบนาทีค่ะ <laughs> อยู่ใกล้บ้าน มีอะไรแกงอะไรทำเมนูพิเศษก็ ไปส่งได้ ตอนนี้ได้มุมใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้โต๊ะได้ ร้าน ไว้นี่หมดแล้วค่ะ ได้ร่ม มีปลั๊กไฟ เรียบร้อยค่ะ จุดนี้ง่ายที่สุดชีวิตง่าย ไม่สนละใครจะเข้าเข้าออกออก เดี๋ยวลูกจะติด กล้อง ซี ซี ที วี ให้ อุ้ยลูกใหม่ลูกใหม่เขาก็ อุ้ยนอนแอ่งแมงเลย อุ้ยทองแดง ทองแดง ตอนนี้เขาไม่ดุเราแล้วนะคะนี่ค่ะ จับได้ค่ะอู้หนูไม่ดุแม่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับมาให้แม่จับ มา มาให้แม่จับ ให้แม่อุ้มได้เลยอุ๊ยขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจโป๊กระโปรงมาสั้นพี่สาวซื้อให้ <laughs> เขาไม่จับเขาไม่ดุแล้วค่ะ ใครให้อุ้มแล้วค่ะ อืมอุ๊บ นี่เข้าที่นอนละ ก็ปิดไว้ <laughs> ก็นั่งเฝ้ากันอยู่นะคะ <laughs> อืม เมื่อเช้านี้ก็ได้ถอนหญ้า ก็มีอะไรค่ะ มี ที่ไปซื้อที่ตลาดมามีเห็ด จะต้อง หมัก เห็ดทำเชื้อ แล้วก็จะปลูกขิง บ่ายนี้ทำไม่ได้หรอกค่ะร้อน เหมือนกับฝนจะตกแล้วก็แดดออกมา อะไรก็ทำได้ทีละนิดละหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> นั่งพัก เมื่อเมื่อเมื่อกลางวันนี่ กิน